สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาตรวจสอบระบบปั๊มน้ำนะฮะ อ่า พอดีว่า อ่า น้ำไม่ไหลนะฮะ น้ำไม่ไหล นะ ก็ตรงนี้จะห่างจากบ้านเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเมตร อ่า ประมาณหนึ่งร้อยเมตร เพราะนั้นก็จะเดิน ไฟมาแล้วก็อยู่ติดกับสระน้ำนะครับ ห่างกัน แล้วก็ ปั๊มจะตั้งตรงนี้แล้วก็ส่งไปที่บ้าน เพราะนั้น เอ่อ ก็มาตรวจสอบโดยการหนึ่งก็คือดูว่าไฟมาไหม อันนี้ก็คือไฟมานะ ไฟมาปกติ สองก็คือดูว่าไฟเข้าปั๊มไหมนะครับ อันนี้ก็เราก็จะเสียบ อ่า โอเค เสียบเสร็จแล้วเราก็จะมาฟังเสียง นี่ฮะ เสียงตืด เบาๆ และปั๊มไม่ทำงานนะฮะ อย่างนี้ก็คือไฟมันเข้าปั๊มนะฮะ ตัวคาปาก็ทำงานนะ แต่ว่าปั๊มไม่ทำงาน นั้นอย่างเงี้ยจะมีปัญหาในเรื่องของระบบ ระบบของมอเตอร์ละนะฮะ จะไม่ใช่ของระบบ capacitor ของ ตัวสวิตช์ไฟที่จะจุด ประกายให้ปั๊มทำงาน นะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะแก้ไขได้ก็คืออย่างเงี้ย คือปั๊มไม่ทำงาน ก็สังเกตได้ง่ายเลยว่า อืม อายุของปั๊มนะครับ การใช้งานของปั๊มเนี่ย ตัวนี้ก็จะอยู่ เจ็ด ปีถึง แปด ปีละ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า มันก็จะหมดอายุ นะฮะ ตัวขดลวดต่างๆนะครับ มันก็จะหมดอายุไป ไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะต้องทำการ พันขดลวดใหม่นะฮะ ต้องทำการพันขดลวดใหม่ นะ คือขดลวด อ่า พวก อ่า ที่มันเคลือบนะ เคลือบขดลวดมันละลายละนะฮะ เราสังเกตง่ายๆเลย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย อาการอย่างเงี้ยนะฮะ ตืด แล้วก็ปั๊มไม่ทำงาน แล้วก็อายุการใช้งานของปั๊ม อ่า ผ่านไปหลายๆปีนะ สี่ปี ห้าปีก็แล้วแต่นะ ประมาณนี้นะ นะครับ สี่ห้า ปีอย่างเงี้ย คือ ก็หมดอายุการใช้งาน นะของปั๊มน้ำ ถ้าเราจะแก้ไขได้ก็คือ หนึ่ง เอาไปพันขดลวดนะครับ นะ ตัวคาปาทำงานปกตินะ ตัวคาปาจะอยู่ตรงนี้ ตัวสวิตช์ไฟนะ ทำงานปกติ เพราะว่ามีเสียง เสียงไฟทำ เสียง เสียงเครื่องทำงานอยู่ ตืดอยู่ แต่ว่า ตัวมอเตอร์ตัวด้านล่างเนี่ยไม่หมุน นะฮะ ตอนนี้มี มีความร้อนนะครับ เพราะนั้นปั๊มมันขาดน้ำ มอเตอร์ก็ ไม่หมุนแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือตัวขดลวดที่มันมีสารเคลือบขดลวดก็คงจะละลายหมดละนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแก้ไขได้ก็คือพันขดลวด นะ อ่าหนึ่งวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือสามารถที่จะเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนปั๊มตัวใหม่ได้เลยนะ เพราะว่าอายุการใช้งานก็ นานมากแล้วนะฮะนะ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะครับ มีอยู่สองวิธี นะฮะ หรือใครจะนำปั๊มลูกนี้ไปพันขดลวดเอาไว้ใช้สำรองนะครับนะใช้สำรองก็ได้นะ ไปพันขดลวดทิ้งไว้สมมุติว่าเราไปพันขดลวดใช้ เวลาในการร้านร้านเขาใช้เวลา สี่ห้า วัน นะฮะ แต่ว่าน้ำเราต้องใช้ทุกวันเราก็ต้อง เปลี่ยนปั๊มใหม่เลยนะฮะเปลี่ยนปั๊มใหม่เลยแล้วตัวนี้เราก็เอาไปซ่อมแล้วก็เอาไว้เก็บไว้นะครับเก็บไว้ไม่ใช้งานก็ไม่ไม่เสียหายนะไม่เสียหายนะหรือถ้าหากว่าเราจะมาต่อเป็น ปั๊มชุดที่สองสลับกันใช้งานเพื่อที่จะ ไม่ให้ปั๊มทำงานหนักเกินในปั๊มตัวเดียวนะฮะก็สามารถทำได้เนาะอันนี้ก็จะมีปั๊มอยู่สองตัว นะอันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็นี่ตัวหนึ่งนะปั๊มคู่นะ แต่ว่าตัวนี้ก็เพิ่งจะใช้ได้อยู่สามปีนะ นะครับแต่ตัวเนี้ย อ่าแปดปีนะฮะเจ็ดแปดปีนะฮะ ก็ สมควรแก่เวลาในการเปลี่ยน หรือนำไปซ่อมแซมนะครับอันนี้ก็ นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ได้รับชม ก็ ขอบคุณทุกคนทุกคนทุกท่านนะครับ ที่มารับชมนะสามารถที่จะแชร์เก็บไว้นะครับ นะถ้าเจออาการแบบนี้ก็คือตัดสินใจได้เลยนะไม่ต้องไป หรือไปตามช่างไปอะไรมากมายนะก็คือ ก็สามารถที่จะ วิเคราะห์ได้เลยว่าอ๋อสมควรแก่เวลาเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ